ฉันชื่อพิมพ์ดาว อายุ 28 ปี และไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดจะหักหลังฉันได้อย่างเลือดเย็นถึงเพียงนี้ มันเป็นมื้อค่ำที่บรรยากาศแสนอึดอัดในบ้านของเราที่เชียงใหม่ คำพูดของท่านบาดลึกราวกับถูกตบหน้าอย่างแรง แกไม่ใช่คนในครอบครัวนี้อีกต่อไป ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก หัวใจฉันเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมาข้างนอก ขณะที่ฉันจ้องมองหน้าพวกท่าน ส้อมในมือของฉันค้างเติ้งอยู่กลางอากาศ แววตาของแม่ดูเย็นชา ใบหน้าของพ่อเรียบเฉยไร้ความรู้สึก ขณะที่พีริชน หรือพีทพี่ชายของฉันทำเพียงแค่แสยยิ้มที่มุมปาก ก่อนที่ฉันจะได้ทันได้เอ่ยคำใด พวกท่านก็ลุกขึ้นยืนและชี้ไปที่ประตู ฉันเดินโซซัดโซเซอออกไปสู่ความมืดมิดยามค่ำคืน เสียงกลอนประตูดังลั่นตามหลัง กุญแจบ้านในมือกำแน่นพลันไร้ค่าในบัดดล ฉันรัวทุบประตูและตะโกนเรียก แต่ไร้ซึ่งเสียงตอบรับ โลกทั้งใบของฉันพังทลายลงในชั่วพริบตา ถูกขับไล่ออกจากบ้านของตัวเอง โดยไม่มีคำอธิบายใด ๆ มีเพียงการขับไสไล่ส่งอย่างโหดร้าย ฉันเข้าพักในโรงแรมราคาถูกแห่งหนึ่ง สมองยังคงหมุนคว้าง พยายามประติดประต่อเรื่องราวว่าทำไมพวกเขาถึงทำกับฉันเช่นนี้ เป็นเพราะฉันปฏิเสธที่จะสืบทอดธุรกิจของครอบครัว หรือเพราะฉันกล้าที่จะไล่ตามความฝันในการเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์กันแน่1 สัปดาห์ต่อมา เสียงแจ้งเตือนอีเมลจากโทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้น เป็นอีเมลด่วนจากทนายความของครอบครัว เรามีปัญหาต่อ โปรดโทรกลับด่วน ในท้องของฉันปั่นป่วนขึ้นมาทันที เมื่อสัปดาห์ก่อน พวกเขาเพิ่งจะขับไล่ฉันออกจากบ้านอย่างเลือดเย็นและประกาศตัดขาดความเป็นครอบครัว แต่มาตอนนี้พวกเขากลับมาอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากฉันผ่านทนายความ ฉันจ้องมองข้อความบนหน้าจอแล้วเผยยิ้มอย่างขมขื่น คุณเคยถูกคนที่ไว้ใจที่สุดหักหลังบ้างไหม การเติบโตในเชียงใหม่ภายใต้เงาของนามสกุล ศรีวัฒนา หมายถึงการใช้ชีวิตตามความคาดหวังของทุกคน คุณหญิงอมรา แม่ของฉัน บริหาร ศรีวัฒนา อีเวนต์ธุรกิจ organizer ของครอบครัวราวกับแม่ทัพหอกศึก ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานสุดหรูหรืองานเปิดตัวสินค้ายิ่งใหญ่ ท่านสร้างมันขึ้นมากับมือ และมันคือความภาคภูมิใจสูงสุดของท่าน ทุกบทสนทนาบนโต๊ะอาหารวนเวียนอยู่กับรายชื่อลูกค้า การจองสถานที่หรือผลกำไรคุณธนา พ่อของฉัน ดูแลด้านการเงิน และมักจะพยักหน้าเห็นด้วยกับคำสั่งของแม่เสมอ ความเงียบของท่านดังกว่าคำพูดใด ๆ และนั่นคือพี่ชายของฉัน พีทซึ่งอายุมากกว่าฉัน 5 ปี เขาคือลูกรักที่เติบโตอย่างงดงามในธุรกิจนี้ คอยรับคำชื่นชมจากแม่ราวกับมันเป็นออกซิเจน ส่วนฉันคือแกะดำ คือนักฝันที่เลือกจะขีดเขียนบทภาพยนตร์มากกว่าการทำบัญชีบดุล ฉันรักการเขียนเรื่องราว บทละคร หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ฉันได้หลีกหนีจากความเป็นจริง แต่สำหรับครอบครัวของฉัน มันคือเรื่องเสียเวลา ลูกต้องมีอาชีพที่มั่นคง แม่จะตวาดเสียงเข้ม แววตาแข็งกร้าวทุกครั้งที่ฉันเอ่ยถึงการเสนอบทของฉัน พี่จะแสยะยิ้มแล้ว พูดจะถักถาง ฝันไปเถอะใหญ่พิมพ์ แต่ฝันมันกินไม่ได้นะ แม้แต่พ่อที่ไม่ค่อยพูด ก็ยังพึมพำว่าธุรกิจนี้คือสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอด คำพูดของพวกเขาทำให้ฉันเจ็บปวด แต่ฉันก็ยังคงมุ่งมั่นต่อไป แอบไปที่สตูดิโอเล็กๆ แห่งหนึ่งในเชียงใหม่เมื่อปีที่แล้ว เพื่อเสนอภาพยนตร์เรื่องแรกของฉัน และมันก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า การถูกปฏิเสธทำให้ฉันใจสลาย แต่เสียงหัวเราะเยาะของพวกเขาบนโต๊ะอาหารในวันนั้น มันเจ็บปวดยิ่งกว่า บอกแล้วไม่เชื่อ พี่พูดพลางรินไวน์ให้ตัวเอง คนเดียวที่เข้าใจฉันคือคุณย่าบัวคลี่ ท่านไม่เหมือนคนอื่นๆในครอบครัว ท่านจะนั่งกับฉันที่ชานเรือน สอนให้ฉันเขียนบทสนทนาที่เฉียบคมและลึกซึ้ง เรื่องราวของลูกมีความหมายนะพิมพ์ดาว ท่านจะพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและแววตาที่เปี่ยมด้วยความเชื่อมั่น เราใช้เวลาหลายชั่วโมงในการดูหนังเก่าๆ วิเคราะห์ทุกบทสนทนา ทุกจุดหักเห ท่านจะจดบันทึกเล็กๆไว้ที่ขอบกระดาษบทของฉันด้วยลายมือที่สวยงามและให้กำลังใจ สู้ต่อนะลูก ไม่ว่าใครจะพูดยังไง ช่วงเวลาเหล่านั้นคือสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตฉัน เป็นครั้งเดียวที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตน คุณย่าบัวคลี่จากไปเมื่อ2 ปีก่อน ทิ้งไว้เพียงช่องว่างที่ไม่มีอะไรมาเติมเต็มได้ แต่แรงกดดันจากแม่ พ่อและพี่พีทไม่เคยลดลงเลย ธุรกิจคือทุกสิ่ง คือมรดกของเรา พวกเขาเรียกมันอย่างนั้น ตอนเด็กๆฉันเคยตามไปช่วยงานที่อีเวนต์ต่างๆ ช่วยถือผ้าปูโต๊ะ จัดเก้าอี้ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังแอบไปเขียนบทละครในสมุดบันทึกของฉัน แม่เคยจับได้ครั้งหนึ่ง ใบหน้าของท่านบูดบึ้ง ลูกไม่ได้มาที่นี่เพื่อเล่นนะ พิมพ์ดาว นี่คืออนาคตของเรา ตอนนั้นฉันอายุแค่ 12 ปี พอเข้าสู่ช่วงอายุ 20 ฉันก็ย้ายออกมาเพื่อไล่ตามความฝันในแวดวงคนทำหนังเล็กๆของเชียงใหม่ แต่หลังจากการถูกปฏิเสธจากสตูดิโอ ฉันก็จำต้องซมซานกลับบ้าน สีหน้าของพวกเขาบอกทุกอย่าง ฉันคือผู้แพ้ การกลับมาอยู่บ้าน เหมือนกับการเดินบนเปลือกไข่ ทุกวันแม่จะผลักดันให้ฉันเข้าไปทำงานในบริษัท ลูกทำได้ดีแน่ พิมพ์ดาว ท่านพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนคำสั่งมากกว่าการให้กำลังใจ พี่จะผสมโรง เดี๋ยวเธอก็ทำเจ๊งหรอกแม่ ให้เราทำในสิ่งที่เราถนัดดีกว่า ส่วนพ่อก็แค่จิบกาแฟ และหลบสายตาฉัน ฉันพยายามเขียนบทต่อไป ขังตัวเองอยู่ในห้องและพิมพ์งานจนดึกดื่น แต่เสียงของพวกเขาก็ดังก้องเข้ามาในหัว เสียงโทรศัพท์จากลูกค้า แผนงานอีเวนต์ เสียงหัวเราะหยอกของพีท ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในบ้านของตัวเอง บทภาพยนตร์ของฉันกลายเป็นความลับที่ต้องซ่อนไว้ คำพูดของคุณย่ายังคงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ท่านทิ้งเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆไว้ให้ฉันดูต่างหน้า ฉันมักจะลูบไล้นิ้วไปบนแป้นพิมพ์ของมันและนึกถึงคำสอนของท่าน เรื่องราวที่ดีต้องมาจากหัวใจนะพิมพ์ดาว อย่าให้ใครมาพรากมันไปจากลูก แต่หัวใจอย่างเดียวมันไม่เพียงพอเมื่อความคาดหวังของแม่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าราวกับพายุ ท่านจะพรวดพราดเข้ามาในห้องโยนแฟ้มเสนองานของลูกค้าลงบนโต๊ะของฉัน อ่านซะ จะได้เรียนรู้อะไรที่เป็นประโยชน์บ้าง ฉันได้แต่พยักหน้า แต่ใจลอยไปไกลถึงฉากในบทที่ยังเขียนไม่เสร็จ คำพูดเหน็บแนมของพี่ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆยังเขียนหนังน้ำเน่าของเธออยู่เหรอ เขาพูดพลางพิงกรอบประตู โตได้แล้วพิมพ์ดาว ฉันเริ่มสงสัยในตัวเอง บางทีพวกเขาอาจจะพูดถูก ความฝันของฉันอาจเป็นแค่เรื่องเพ้อฝันของเด็กๆ แต่ทุกครั้งที่หลับตา ฉันจะเห็นใบหน้าของคุณย่า ได้ยินเสียงของท่าน กระตุ้นให้ฉันสู้ต่อไป ท่านเชื่อในตัวฉันในวันที่ไม่มีใครเชื่อ และความเชื่อมั่นนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันยังยืนหยัดอยู่ได้ มื้อค่ำในวันนั้นได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล ฉันนั่งอยู่ตรงข้ามกับพ่อและแม่บนโต๊ะอาหาร โดยมีพีทนั่งใส่ยายิ้มอยู่ข้างๆบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด มีเพียงเสียงส้อมกระทบจานจนกระทั่งแม่เป็นฝ่ายทำลายความเงียบพิมพ์ดาว เราต้องคุยกันเรื่องอนาคตของลูก ท่านพูดด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดราวกับใบมีด ฉันรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น การเทศนาเรื่องการเข้าทำงานในบริษัทของครอบครัวอีกครั้ง ฉันได้ยินมันมาเป็นร้อยครั้งแล้ว แต่คืนนี้ฉันจะไม่ยอมทนอีกต่อไป หนูจะไม่ทิ้งความฝันในการเป็นนักเขียนบทค่ะ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงแม้ว่าในท้องจะปั่นป่วน มันคือสิ่งที่หนูรัก แววตาของแม่แข็งกร้าว ความรักมันซื้อข้าวกินไม่ได้นะ พิมพ์ดาว ครอบครัวเราสร้างธุรกิจที่จับต้องได้ขึ้นมา แต่ลูกกำลังจะโยนมันทิ้งเพื่อเรื่องเพ้อฝัน ฉันกำหมัดแน่น หัวใจเต้นรัว มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันค่ะแม่ หนูทำได้ดี หนูเสนอไปหลายที่ ได้รับคำแนะนำกลับมาด้วย พีทหัวเราะแทรกขึ้นมา คำแนะนำเหรอ หมายถึงจดหมายปฏิเสธนะสิ ยอมรับความจริงเถอะพิมพ์ดาว เธอไม่เหมาะกับงานนี้หรอก คำพูดของเขาเฉือดเฉือนฉัน แต่ฉันก็สวนกลับ อย่างน้อยฉันก็ได้พยายามนะพี่พีทไม่เหมือนพี่ที่ทำตามคำสั่งแม่ทุกอย่างเหมือนหุ่นเชิด พ่อที่เงียบมาตลอด ในที่สุดก็เอ่ยปาก พอได้แล้วพิมพ์ดาว ลูกกำลังทำให้ตัวเองขายหน้า น้ำเสียงของท่านเรียบต่ำ แต่กลับฟาดลงมาราวกับถูกตบ ฉันหันไปหาท่านอย่างสิ้นหวัง พ่อคะ พ่อก็รู้ว่าหนูพยายามมาตลอด ทำไมพ่อไม่สนับสนุนหนูบ้างเลย ท่านเบือนหน้าหนี กรามขบแน่น แม่ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เก้าอี้ขูดกับพื้นเสียงดัง ที่นี่คือบ้านของลูกนะพิมพ์ดาว แต่ก็ต่อเมื่อลูกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ถ้าลูกเลือกเรื่องไร้สาระนั่นแทนที่จะเป็นพวกเรา ก็ออกไปซะ ฉันตัวแข็งทื่อ แม่พูดว่าอะไรนะคะ เสียงของฉันสั่นเครือ ใบหน้าของแม่เย็นชาราวกับหิน แกไม่ใช่คนในครอบครัวนี้อีกต่อไปออกไป พี่สยยิ้มและก่อดอก พ่อเอาแต่ก้มหน้ามองจานข้าวของตัวเอง ฉันลุกขึ้นยืน ขาสั่นเทา คว้ากระเป๋าของฉัน แม่คงไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ แต่แม่ชี้ไปที่ประตู ไปเดี๋ยวนี้ ฉันโซซัดโซ เซอออกไปข้างนอก อากาศยามค่ำคืน ที่เย็นยะเยือกปะทะใบหน้าขณะ ที่เสียงกลอนประตูดังลั่นตามหลัง ฉันรัวทุบประตู ตะโกนเรียก แม่คะ พ่อเปิดประตูเถอะค่ะ แต่ไร้ผลกุญแจของฉันใช้ไม่ได้อีกต่อไป พวกเขาเปลี่ยนลูกบิดแล้ว ฉันลงเอยที่โรงแรมราคาถูกแห่งหนึ่งท้ายซอย สมองยังคงสับสน พวกเขาทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันพยายามโทรหาแม่ หาพ่อ แล้วก็พี่พีทไม่มีใครรับสาย ข้อความของฉันไม่มีใครเปิดอ่าน ฉันนั่งอยู่บนเตียงแข็งๆในโรงแรม เลื่อนดูแอปธนาคารในมือถือเพื่อวางแผนชีวิตต่อไป และตอนนั้นเองที่ฉันเห็นมัน บัญชีเงินฝากของฉัน ซึ่งเป็นบัญชีร่วมกับพี่พีทสำหรับกรณีฉุกเฉิน มันว่างเปล่า เงินเก็บกว่า 30,000 บาทหายไปเกลี้ยง ฉันโทรหาธนาคาร มือสั่นเทา เงินถูกถอนออกไปเมื่อวานนี้ครับ พนักงานตอบ โดยคุณพีรวิทย์ศรีวัฒนา พี่ชายของฉัน เขาเอาเงินของฉันไปทั้งหมด ฉันจ้องโทรศัพท์นิ่งงัน หน้าอกแน่นไปหมดด้วยความรู้สึกถูกซ้ำยศ พีทมักจะใจแคบเสมอ แต่ครั้งนี้มันเลวร้ายเกินไปแล้ว ฉันพยายามโทรหาเขาอีกครั้ง ทิ้งข้อความเสียงไว้ ทำไมล่ะพี่พีทนั่นมันเงินของฉันนะ ไร้การตอบกลับ ฉันคิดถึงคุณย่าบัวคลี่ ท่านคงจะบอกให้ฉันสู้ต่อไป แต่ในตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนสูญสิ้นทุกอย่าง บ้าน ครอบครัว เงินเก็บ ฉันขดตัวอยู่บนเตียง แล็ปท็อปเปิดค้างไว้ที่หน้าบทภาพยนตร์ล่าสุดของฉัน สิ่งเดียวที่ฉันเหลืออยู่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะสู้ต่อไปได้อย่างไร1 สัปดาห์ต่อมา ขณะที่ฉันยังคงซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมราคาถูกแห่งนั้น ชีวิตทั้งชีวิตอัดแน่นอยู่ในกระเป๋าเดินทางใบเดียว อีเมลฉบับหนึ่งก็เด้งขึ้นมา มันมาจากคุณสมศักดิ์ดิทนายความของครอบครัว หัวข้ออีเมลทำให้ฉันหยุดชะงัก เรื่องด่วน พินัยกรรมของคุณย่าบัวคลี่ ศรีวัฒนา หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะคุณย่า ฉันรีบเปิดอ่าน ข้อความในนั้นระบุว่า คุณมีสิทธิ์ในทรัพย์สินตามพินัยกรรมที่จัดทำขึ้น โดยคุณย่าบัวคลี่ ศรีวัฒนา โปรดติดต่อกลับหาผมโดยด่วน ทรัพย์สิน พินัยกรรม ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน มือของฉันสั่นเทาขณะที่กดเบอร์โทรของคุณสมศักดิ์ดิ คุณพิมพ์ดาวครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสุขุม แต่หนักแน่น คุณย่าของคุณได้ทำพินัยกรรมและจัดตั้งกองทุนไว้ให้คุณก่อนที่ท่านจะเสีย มันรับรองสิทธิ์ในการอยู่อาศัยในบ้านของครอบครัว และยังจัดสรรเงินทุนเพื่อสนับสนุนอาชีพนักเขียนบทของคุณด้วย ฉันแทบทำโทรศัพท์หลุดมือ สิทธิ์ในบ้านหลังที่พ่อกับแม่เพิ่งจะไล่ฉันออกมา และเงินทุนสำหรับงานเขียนของฉัน ยังมีอีกครับ คุณสมศักดิ์กล่าวเสริม คุณย่าได้ทิ้งจดหมายไว้ให้คุณด้วย ผมจะส่งไปให้พร้อมกับเอกสารพินัยกรรม ฉันตกลงที่จะพบเขในวันรุ่งขึ้น สมองยังคงสับสนวุ่นวาย ทำไมไม่มีใครเคยบอกฉันเรื่องนี้ วันต่อมา เอกสารซองหนาถูกส่งมาที่โรงแรม ภายในเต็มไปด้วยศัพท์กฎหมาย และจดหมายที่ปิดผนึกพร้อมลายมืออันคุ้นเคยของคุณย่าบัวคลี่ ฉันรีบฉีกซองออกอ่าน น้ำตาคลอเบ้าขณะที่อ่านถ้อยคำของท่าน ถึงพิมพ์ดาว หลานรักของย่า จดหมายเริ่มต้น ย่ารู้เสมอว่าหัวใจของหลานเป็นของเรื่องราวที่หลานเขียน พินัยกรรมนี้คือวิธีที่ย่าจะปกป้องหลานจากคนที่ไม่เข้าใจ จากแม่ของหลาน พ่อของหลาน และพี่ชายของหลาน พวกเขาจะพยายามควบคุมหลาน แต่หลานแข็งแกร่งกว่าความคลางแคลงใจของพวกเขา บ้านหลังนั้นเป็นสิทธิ์ของหลาน และเงินทุนก้อนนั้นมีไว้เพื่อความฝันของหลาน อย่าให้พวกเขาพรากมันไปจากลูกได้ ฉันกำจดหมายแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม คุณย่ามองเห็นอนาคตนี้ ท่านรู้ถึงความต้องการของแม่ ความเงียบของพ่อ และการหักหลังของพี่พีทท่านจึงวางแผนทุกอย่างไว้เพื่อปกป้องฉัน รายละเอียดในพินัยกรรมนั้นน่าทึ่ง คุณย่าได้จัดสรรเงินไว้มากพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่าย และสนับสนุนงานเขียนบทของฉันไปอีกหลายปี และยังมีข้อยกเว้นที่ระบุชัดเจนว่าฉันสามารถอยู่ในบ้านของครอบครัวได้ ไม่ว่าพ่อกับแม่จะว่าอย่างไรก็ตาม พ่อแม่ของคุณได้รับแจ้งเรื่องพินัยกรรมนี้ตั้งแต่ตอนที่คุณย่าเสียแล้ว แต่พวกเขาเลือกที่จะเพิกเฉยต่อเงื่อนไขดังกล่าว คุณสมศักดิ์ดิษฐ์อธิบายผ่านโทรศัพท์ การที่คุณถูกไล่ออกจากบ้านทำให้เกิดการตรวจสอบเงื่อนไขในพินัยกรรมโดยอัตโนมัติ ฉันกำจดหมายแน่นขึ้น พวกเขารู้มาตลอด แต่ก็ยังไล่ฉันออกมา ฉันอ่านถ้อยคำของคุณย่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงของท่านก้องอยู่ในหัว หลานแข็งแกร่งกว่าความคลางแคลงใจของพวกเขา ท่านเขียนถึงวัยเด็กของฉัน ที่ฉันมักจะนั่งบนตักท่าน และขีดเขียนเรื่องราวต่างๆ แม่ของหลาน อยากให้หลานเดินตามรอยที่เขาวางไว้ แต่ย่าเห็นไฟในตัวหลาน พินัยกรรมนี้คืออิสรภาพของหลานนะ ทุกถ้อยคำเปรียบเสมือนเชือกที่ดึงฉันขึ้นมาจากความสิ้นหวัง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็แผดเผาฉันด้วยความจริงที่ว่าแม่ พ่อ และพี่พีทปิดบังเรื่องนี้กับฉัน ไล่ฉันออกจากบ้านของตัวเอง และขโมยเงินเก็บของฉันไป พวกเขาทำได้อย่างไร ฉันโทรหาคุณสมศักดิ์อีกครั้ง น้ำเสียงของฉันมั่นคงขึ้น ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ เขาอธิบายถึงการนัดประชุมเพื่อบังคับใช้เงื่อนไขตามพินัยกรรม และเตือนว่ามันอาจจะไม่ราบรื่น ครอบครัวของคุณอาจจะต่อสู้ เขากล่าว พวกเขาเป็นผู้จัดการกองทุนรถ และมีข้อมูลบางอย่างที่ไม่ตรงกัน ไม่ตรงกัน ท้องของฉันบิดเกร็ง พวกเขาไปยุ่งเกี่ยวกับมันงั้นหรือ ฉันนึกถึงใบหน้าเย่อหยิ่งของพีทและเงิน 30,000 บาทที่หายไปจากบัญชีของฉัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบ้านหรือเรื่องเงินอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของการควบคุม คืนนั้นฉันใช้เวลาทั้งหมดอ่านเอกสารพินัยกรรม ขีดเส้นใต้ข้อกฎหมาย และจดบันทึก คุณย่าคิดทุกอย่างไว้หมดแล้ว การคุ้มครองทางกฎหมาย เงินทุนกำหนดเวลา แม้กระทั่งข้อกำหนดสำหรับค่าทนายในกรณีที่พินัยกรรมถูกโต้แย้ง ฉันสัมผัสได้ถึงความเข้มแข็งของท่านในทุกตัวอักษร ความเชื่อมั่นที่ท่านมีในตัวฉัน แต่ความลังเลก็คืบคลานเข้ามาเช่นกัน การเผชิญหน้ากับครอบครัวหมายถึงการเปิดบาดแผลเก่าๆ ฉันจะทำได้จริงๆหรือ ห้องประชุมให้ความรู้สึกเหมือนสนามรบ ฉันนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแม่ พ่อและพี่พีทใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความท้าทายและความกังวล คุณสมศักดิ์ดิทนายความยืนอยู่ที่หัวโต๊ะ เปิดกระเป๋าเอกสารและวางแฟ้มอย่างเป็นระเบียบ มือของฉันกำจดหมายของคุณย่าไว้แน่น ถ้อยคำของท่านคือพลังให้ฉันสู้ นี่คือเวลาที่จะทวงคืนสิ่งที่ควรจะเป็นของฉัน คุณสมศักดิ์ดีกระแอม เรามาที่นี่เพื่อหารือเกี่ยวกับพินัยกรรมของคุณย่าบัวคลี่ และการจัดการกองทุนที่ผิดพลาด แววตาของแม่แข็งกร้าว ผิดพลาดเหรอ ไร้สาระสิ้นดี พีทเอนหลังพิงพนัก ก่อดอกแส่ยายิ้มเพื่อปกปิดความประหม่า ส่วนพ่อยังคงนิ่งเงียบ ก้มหน้ามองโต๊ะ คุณสมศักดิ์ไม่หวั่นไหว พินัยกรรมระบุชัดเจนว่ากองทุนนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อรับรองสิทธิ์ในการอยู่อาศัยของคุณพิมพ์ดาว และเพื่อเป็นทุนสำหรับอาชีพนักเขียนบทของเธอ เขากล่าวพลางเลื่อนเอกสารฉบับหนึ่งมาข้างหน้า แต่กลับมีการถอนเงินจำนวน 5 ล้านบาทออกไป โดยไม่ได้รับความยินยอมจากคุณพิมพ์ดาว และนำไปใช้ปรับปรุงบริษัทศรีวัฒนา อีเวนต์ พีทพ่นลมหายใจ โกหกหน้า บริษัทต้องการเงินทุนนั่น แต่เสียงของเขาสั่น ฉันสบตากับเขา ความโกรธของฉันพุ่งพล่าน พี่ก็เอาเงินเก็บของฉันไปด้วยนะพี่พีท 30,000 บาท ตอนนี้ยังมาเจอเรื่องนี้อีก เขาขยับตัวอย่างอึดอัด ไม่พูดอะไร คุณสมศักดิ์แสดงหลักฐานต่อไป ซึ่งเป็นรายการเดินบัญชี ธุรกรรมเหล่านี้สามารถตรวจสอบย้อนกลับไปถึงคุณอมราและคุณพีริวิช โดยได้รับการอนุมัติจากคุณธนา ซึ่งพินัยกรรมห้ามการนำเงินทุนไปใช้ เพื่อประโยชน์ส่วนตนอย่างชัดเจน ใบหน้าของแม่แดงก่ำเราสร้างบริษัทนั่นขึ้นมาจากศูนย์ พิมพ์ดาวไม่สมควรได้เงินสักบาทถ้าเธอไม่คิดจะช่วยงาน คำพูดของท่านทิ่มแทงใจฉัน แต่ฉันจะไม่ยอมเจ็บปวดอีกต่อไป ช่วยงานเหรอคะ ฉันสวนกลับ แม่ไล่หนูออกจากบ้านของตัวเองนะคะ บ้านที่คุณย่าตั้งใจจะยกให้หนู ในที่สุดพ่อก็เอ่ยปากด้วยเสียงแผ่วเบา เราแค่คิดว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อครอบครัว ฉันส่ายหน้า ไม่ค่ะพ่อ พ่อทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองต่างหาก คุณสมศักดิ์เปิดโปงหลักฐานมากขึ้น ทั้งอีเมล รายงานทางการเงิน ที่พิสูจน์ว่าครอบครัวนำเงินไปซื้ออุปกรณ์สำนักงานใหม่ และทำการตลาดให้บริษัท ทุกหน้ากระดาษคือการหักหลัง คือเครื่องยืนยัน ว่าพวกเขารู้เรื่องพินัยกรรมมาตลอด แต่เลือกที่จะเพิกเฉย นี่คือการละเมิดข้อตกลงอย่างชัดเจน คุณสมศักดิ์กล่าว คุณพิมพ์ดาวมีสิทธิ์ในบ้าน และเงินทุนส่วนที่เหลือทั้งหมด บวกกับค่าเสียหายสำหรับจำนวนเงินที่ถูกยักยอกไป พี่ทุบโต๊ะเสียงดัง แกจะไม่ได้อะไรไปทั้งนั้นพิมพ์ดาว แกมันพวกขี้แพ้ ได้เงินไป ก็เอาไปผลาญกับบทหนังปัญญาอ่อนของแกนั่นแหละ คำสบประมาทของเขามีแต่จะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันลุกขึ้นยืนด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันพอแล้วกับครอบครัวนี้ ฉันต้องการคอนโดในเมืองเชียงใหม่ ตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรม ฉันจะรับเงินที่คุณย่าทิ้งไว้ให้เพื่องานเขียนของฉัน และเราจะขาดกันแค่นี้ แม่ถึงกับอ้าปากค้าง ลูกจะเดินจากไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ แต่ฉันจ้องตอบท่าน แม่ต่างหากที่เดินจากไปก่อน ตั้งแต่ตอนที่แม่ล็อกประตูบานนั้นแล้ว คุณสมศักดิ์พยักหน้า จดบันทึก ข้อเสนอของคุณพิมพ์ดาวสอดคล้องกับเงื่อนไขในพินัยกรรม โฉนที่ดินของคอนโดสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ และเงินทุนจะถูกโอนเข้าบัญชีของเธอ โดยตรงเขามองไปที่ทั้ง3คน และพวกคุณจะต้องเผชิญกับการตรวจสอบเรื่องเงิน 5 ล้านบาทนั่น และอาจจะต้องชำระคืน รอยยิ้มเยาะของพีทหายไป หน้าของแม่ซีดเผือด ส่วนพ่อมีท่าทีพ่ายแพ้ มือของท่านประสานกันแน่น ฉันรู้สึกถึงชัยชนะที่ปนเปื้อนด้วยความเจ็บปวด พินัยกรรมของคุณย่าคือเส้นชีวิตของฉัน แต่การเผชิญหน้ากับครอบครัวแบบนี้ มันเจ็บปวดยิ่งกว่าที่คาดไว้ พวกคุณน่าจะสนับสนุนหนู ฉันพูด เสียงสั่น แต่กลับขโมยของของหนู แม่พยายามจะพูดแทรก แต่ฉันยกมือห้าม ไม่ค่ะ หนูพอแล้วที่จะฟัง หนูจะเอาสิ่งที่ควรจะเป็นของหนูและเดินหน้าต่อไป คุณสมศักดิ์ยื่นปากกาให้ฉันเซ็นข้อตกลงเบื้องต้น สีหน้าของเขาสงบนิ่งแต่แฝงไว้ด้วยความชื่นชม ขณะที่ฉันจดปากกาลงไป ฉันนึกถึงคำพูดของคุณย่า หลานแข็งแกร่งกว่าความคลางแคลงใจของพวกเขา ท่านรู้ว่าพวกเขาจะพยายามทำลายฉัน แต่ท่านก็ได้มอบเครื่องมือให้ฉันสู้กลับ คอนโดแห่งนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของฉัน สถานที่ที่ฉันจะเขียนบทได้โดยปราศจากการตัดสิน เงินทุนจะทำให้ฉันสามารถเสนอโดของฉัน หรืออาจจะสร้างหนังของตัวเองได้ ฉันมองหน้าพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย ความเงียบของพวกเขาบอกทุกอย่าง พวกเขาได้สูญเสียการควบคุมไปแล้ว ขณะที่เดินออกจากห้องประชุมนั้น ฉันรู้สึกตัวเบาขึ้น แต่ภาระของการสูญเสียครอบครัวยังคงหนักอึ่ง ฉันไม่ต้องการคำขอโทษหรือข้อแก้ตัวจากพวกเขา ฉันต้องการแค่อิสรภาพ 2 สัปดาห์ต่อมา ทุกอย่างก็เรียบร้อย คุณสมศักดิ์โทรมาเพื่อยืนยันว่าการโอนกรรมสิทธิ์คอนโดมิเนียมใจกลางเมืองเชียงใหม่ในนามของฉันเสร็จสมบูรณ์แล้ว พ่อแม่และพี่พีทไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมตกลง พวกเขาจนมุมด้วยน้ำหนักทางกฎหมายจากความปรารถนาของคุณย่า ลายเซ็นของพวกเขาบนเอกสารเปรียบเสมือนการยอมจำนน เงินทุนจากพินัยกรรมได้ครอบคลุมค่าคอนโดแล้ว และส่วนที่เหลือก็เป็นของคุณเพื่อใช้ในงานเขียนบท คุณสมศักดิ์กล่าว อำนาจในการควบคุมกองทุนของครอบครัว คุณได้สิ้นสุดลงแล้ว ฉันยืนอยู่กลางห้องที่ว่างเปล่า แสงแดดสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง กุญแจอยู่ในมือ มันเป็นห้องเล็กๆ แต่ก็เป็นของฉัน ไม่มีห้องเช่าในโรงแรม ไม่มีประตูที่ถูกล็อกอีกต่อไป ฉันวางแล็ปท็อปลงบนเคาน์เตอร์ครัว จินตนาการถึงคืนที่จะได้นั่งเขียนบท โดยไม่มีเสียงบ่นของแม่ หรือคำถากถางของพี่พีทแต่ชัยชนะครั้งนี้มันช่างขมขื่น ฉันชนะ แต่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียครอบครัว บริษัทศรีวัฒนา อีเวนต์กำลังพังทลายลง คุณสมศักดิ์ได้เตือนพวกเขาแล้วเรื่องการตรวจสอบเงิน 5 ล้านบาทที่พวกเขายักยอกไป ข่าวแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วในแวดวงธุรกิจของเชียงใหม่ ลูกค้าเริ่มถอนตัวเพราะกังวลเรื่องอื้อฉาว หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นลงข่าว เกี่ยวกับคดีความโดยพาดพิงถึงการทุจริตทางการเงิน ชื่อเสียงของบริษัทกำลังดิ่งลงแหวว และมันก็พังทลายความภาคภูมิใจของแม่ และความหยิ่งยโสของพี่พีทลงไปด้วย ฉันบล็อกเบอร์ของพวกเขาทั้งหมดในสัปดาห์นั้น แม่เคยส่งข้อความมาครั้งหนึ่ง สั้นๆว่าอยากจะเคลียร์เรื่องนี้ ฉันลบมันทิ้ง โดยไม่ตอบกลับ พีทิ้งข้อความเสียงไว้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง คิดว่าตัวเองดีกว่าพวกเรานักหรือไงพิมพ์ดาว ขอให้โชคดีตัวคนเดียวนะ ฉันลบมันทิ้งด้วยมือที่มั่นคง พ่อไม่ได้ติดต่อมาเลย และนั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ความเงียบของท่านดังกว่าคำต่อว่าใด ๆ ฉันเริ่มปรับตัวเข้ากับคอนโด ซื้อโต๊ะเขียนหนังสือมือสอง โคมไฟราคาถูก และต้นไม้สองสามต้นเพื่อให้ห้องดูมีชีวิตชีวา ทุกเช้าฉันจะนั่งจิบกาแฟริมหน้าต่าง พิมพ์บทละครเรื่องใหม่ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ หลังจากการถูกหักหลัง ความแข็งแกร่งของเธอเพิ่มขึ้นในทุกย่างก้าว ถ้อยคำต่างๆ หลั่งไหลออกมาอย่างง่ายดาย ปราศจากความคาดหวังของครอบครัวที่คอยถ่วงรั้ง ฉันเริ่มส่งบทไปให้สตูดิโอเล็กๆ ความมั่นใจของฉันค่อยๆ กลับคืนมา โปรดิวเซอร์คนหนึ่งในกรุงเทพส่งอีเมลกลับมาว่าสนใจในแนวคิดหนังของฉัน มันอาจจะไม่ใช่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือการเริ่มต้น บางครั้งฉันก็เหม่อมองจดหมายของคุณย่าที่ใส่กรอบไว้บนโต๊ะ ถ้อยคำของท่านคือสมอของฉัน หลานแข็งแกร่งกว่าความคลางแคลงใจของพวกเขา ท่านรู้ว่าแม่จะพยายามปั้นฉันในแบบที่ท่านต้องการ รู้ว่าพี่จะคอยบั่นทอนฉัน และรู้ว่าพ่อจะยืนดูเฉยๆ ท่านจึงสร้างกรอบป้องกันนี้ไว้ให้ และในที่สุดฉันก็เป็นอิสระที่จะใช้มัน แต่แล้วหลายเดือนก็ผ่านไป โลกของฉันสดใสขึ้น คอนโดในเชียงใหม่ได้กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของฉัน ผนังห้องเต็มไปด้วยโพสต์อิทสำหรับบทภาพยนตร์เรื่องล่าสุด ฉันทุ่มเททุกอย่างให้กับการเขียน และมันก็เกิดผลเมื่อฉันได้รับอีเมลจากกลุ่มนักสร้างหนังเชียงใหม่ บทภาพยนตร์ของฉัน ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงที่ปลดแอกตัวเองจากอดีต ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาฝีมือของพวกเขา ฉันจ้องมองหน้าจอ หัวใจเต้นระรัว นี่คือของจริง โอกาสที่จะได้ทำงานกับมืออาชีพ และอาจจะได้เห็นเรื่องราวของฉันบนจอภาพยนตร์ โครงการเริ่มต้นที่โรงภาพยนตร์อิสระแห่งหนึ่ง ที่นั่นฉันได้พบกับนนท์ผู้กำกับหนุ่มที่มีสายตาเฉียบคม และมีนา โปรดิวเซอร์ที่มีพรสวรรค์ในการมองเห็นศักยภาพ บทของคุณมีหัวใจนะคุณพิมพ์ นนท์บอกฉันระหว่างพักดื่มกาแฟมันดิบ แต่ก็จริงใจ มีนาพยักหน้าเห็นด้วย เราต้องการเสียงแบบคุณสู้ต่อนะคะคำพูดของพวกเขาราวกับเป็นเส้นชีวิตที่ดึง ฉันเข้าไปสู่ชุมชนที่เห็นคุณค่าในงานของฉัน เราเริ่มนัดเจอกันเป็นประจำ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น วิจารณ์บท และวางแผนโครงการต่างๆ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ผู้อำนวยการโครงการได้เรียกฉันเข้าไปพบ พิมพ์ดาว เราอยากจะเชิญคุณไปนำเสนอเรื่องของคุณต่อหน้าคณะโปรดิวเซอร์ที่เทศกาลภาพยนตร์กรุงเทพ การนำเสนอในวันนั้น ฉันยืนอยู่ในห้องประชุมเล็กๆ ในกรุงเทพ เล่าเรื่องของฉันด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง โปรดิวเซอร์คนหนึ่งยิ้ม เรื่องนี้มีความพิเศษนะ มาคุยรายละเอียดกันต่อ ฉันเดินออกมาจากห้องนั้นด้วยความรู้สึกเหมือนจะบินได้ เมื่อกลับมาที่เชียงใหม่ นนท์และมีนากลายเป็นเหมือนครอบครัวใหม่ของฉัน พวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน แต่เป็นครอบครัวที่ฉันเลือกเอง เป็นครอบครัวในแบบที่ฉันไม่เคยมีมาก่อน ฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับพวกเขา พวกเขามองเห็นตัวตนของฉัน ไม่ใช่ความล้มเหลวของฉัน บางครั้งฉันก็นึกถึงครอบครัวเก่า มีบทความข่าวชิ้นหนึ่งกล่าวว่า ศรีวัฒนา อีเวนต์ เพิ่งเสียลูกค้ารายใหญ่อีกรายไป ชื่อเสียงของพวกเขายังคงย่ำแย่จากคดีความ ฉันรู้สึกเจ็บแปลบ สงสัยว่าแม่จะเคยเสียใจกับคำพูดของท่านบ้างไหม หรือพ่อจะเสียดายที่ไม่ได้พูดอะไรออกมา โซเชียลมีเดียของพีทเงียบไป ความอวดดีของเขาถูกแทนที่ด้วยความเงียบงัน แต่ฉันก็ไม่ได้ติดต่อกลับไป ฉันได้เลือกทางของฉันแล้ว และพวกเขาก็ได้เลือกทางของพวกเขาเช่นกัน โครงการพัฒนาฝีมือผลักดันให้ฉันเติบโต ฉันเขียนบทของฉันใหม่ ปรับแก้บทสนทนา ทำให้ตัวละครมีมิติมากขึ้น นนเสนอที่จะกำกับเวอร์ชั่นหนังสั้น และมีนาก็หาทุนเล็กๆ มาให้เราได้ เราถ่ายทำกันในเชียงใหม่ ใช้นักแสดงท้องถิ่นและสถานที่ริมแม่น้ำปิง การได้เห็นถ้อยคำของฉันมีชีวิตขึ้นมาบนกองถ่ายทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจอย่างท่วมท้น นี่คือสิ่งที่ฉันต่อสู้มาตลอด โอกาสที่จะได้เล่าเรื่องราวที่มีความหมาย หนังสั้นของเราได้รับเลือกให้เข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์ระดับภูมิภาค เราสามคนฉลองกันด้วยไวน์ราคาถูกในคอนโดของฉัน ดื่มให้กับก้าวใหม่ของชีวิต ฉันได้เรียนรู้บทเรียนของคุณย่าอีกครั้ง คุณค่าของฉันไม่ได้มาจากคำชมของใคร แต่มันมาจากข้างใน จากเรื่องราวที่ฉันเล่า จากงานที่ฉันทำ และจากคนที่ฉันเลือกจะอยู่เคียงข้าง ฉันไม่ได้วิ่งหนีจากอดีตอีกต่อไป แต่ฉันกำลังสร้างอนาคตใหม่ ยืนอยู่ที่ระเบียงคอนโด มองดูพระอาทิตย์ตกดินเหนือแม่น้ำปิง ฉันรู้สึกสมบูรณ์ เรื่องราวของฉันยังไม่จบ แต่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้ว่า ฉันกำลังเขียนตอนจบด้วยตัวเอง